ไปไสมาไสของฝากสุดฮิตช่วงนี้คือบักม่วง ได้มาแบบนานาสายพันธุ์เลยกะตาหนึ่งเอื้อยก็ว่ามันใกล้สิเน่าแล้วล่ะกินบ่ทันดอกก็เลยต้องเอามากวน ล้างบักม่วงให้สะอาดแล้วก็เอามาปาดจ้าเอาช้อนนี่ควักเอาแต่เนื้อเพิ่นมื้อนี้ก็มีทั้งแก้วขมิ้นทั้งอันบักม่วงอกร่อง เอาเนื้อที่ได้มาปั่นให้ละเอียดเลยเด้อจ้าแล้วก็เอามาเทใส่กระทะเพื่อที่สิกวนเติมเกลือในเด้อจักหน่อยหนึ่งใส่ไฟกับกลางๆจ้าเฮาก็กวนไปเรื่อยๆเราก็สิมีความฟดแบบบุบะบุบะแล้วก็เด่นใส่แขนเฮาเด้อบัดนี้ เอื้อยนี่กวนบ่โดนเด้อก็ประมาณจักยี่สิบสามสิบนาทีนี่เด้อจ้ากวนแค่เพิ่นพอกำลังหนืดสีเพิ่นก็งามอยู่ เอื้อยก็สิมาตักสามวิธีก็คือแบบใส่ถาดใส่ใบบักม่วง แล้วก็หยอดเป็นกองๆ โอ้ซาร่าสีสันและรูปลักษณ์มันช่าง ช่างน่ากินจอดอย่าหาแต่แนวเว้าหลายแล้วก็เอาไปทำการตากแดดจ้ะแดดประเทศไทยมื้อเดียวแบบจัดๆก็ได้แล้วล่ะ แต่อันนี้เอื้อยใส่มื้อครึ่งเพิ่นก็แห้งแน่แห้งเติบละเอ้าแล้วเบิ่งสิลอกให้เบิ่งแบบใบบักม่วงมันก็ดูดีได้เนาะปานใบโพธิ์แล้วก็เอามาม้วนๆคือกอกยาผู้เฒ่าดีแหมก็ดูดีเป็นตากินอยู่ดิอันหยอดๆใส่ถาดก็เป็นวงกลมดีอยู่ถ้าผู้ใดสิม้วนก็ม้วนได้คือกัน ในแบบของถาดเปสี่เหลี่ยม อันนี้ก็ออกมาดูดีเลยล่ะแค่ปาดๆแล้วก็ม้วนๆอู้มันเฮ็ดบ่ได้ยากเลยพี่น้องบักม่วงหลายๆเฮานี่มาเปิดมหกรรมกวนบักม่วงกันเถาะแล้วก็สวบเข้าไปแซ่บติดแขวติดฟัน very good.